นิดนึงในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งอะไรเงี้ยความรู้สึกที่เรามีต่อในหลวง
ค่ะ เออ
มันมีความหมายมีแบบ
อื
อะไรยังไงบ้าง
ม ความรู้สึกเหรอคะ ก็รู้สึกว่า เอ่อไม่ไม่รู้ว่าจะเรียกความรักหรือเปล่า แต่ว่าคือเห็นในสิ่งที่พระองค์ทำเราก็รู้สึกว่า
อืม
คนคนเดียวจะทำอะไรได้เยอะขนาดนั้นเชียวเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า ก็มาเริ่มเขาเรียกไงคะ ดูพระกรณียกิจ
ถ้าอะไร
ใช่แบบ จริง ๆ จังๆเลยเพราะเมื่อก่อนเราก็เห็นแค่ผ่านๆแล้วก็แบบอ๋อเรารู้ว่าท่านทำอะไรบ้างแต่จริง ๆ แล้วท่านมีโครงการแบบ เยอะมากแบบเป็นหกสิบรายการที่ที่เปิดเจอนะคะ แล้วก็รู้สึกโอ้โหทำไม เก่งเก่งทุกด้านเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกอ๋อโอเคงั้น เราก็ทำไอ้เท่าที่เราทำได้ เรามีความสามารถอะไรเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือเลิกเลิกแล้วแล้วมีได้ทำลอง ลองได้ลองได้ทำบ้างหรือยังคะนะคะ
ลองจริง ๆ แล้วตอนเด็กๆกับแม่เนี่ย ก็คือชอบบ้านอยู่ที่ภูเก็ตใช่ไหมคะเราก็จะชอบไปเก็บขยะที่ชายทะเลหรือว่าตรง
อืม
ตรงอ่าวเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนว่าเราก็ได้ย้อนคิดว่าอ๋อเราก็เคยทำแบบแค่เก็บขยะ
อืม
เราก็รู้สึกเออเรารู้สึกดีแล้วพอเรามานั่งย้อนคิดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าตอนเนี้ยเราก็
อืม
เราแค่แบบ ไม่ทิ้งขยะลงพื้นหรืออะไรง่ายๆอ่ะหรือประหยัดแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่แบบเรารู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองตอนนี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่า อ๋อที่ผ่านมาเราก็ถึงว่าเราจะมีรายได้แต่เราไปซื้อของบางทีเราก็ต้องมานั่งคิดทบทวนว่า แทนที่เราจะไปซื้อเราก็ลองหาเสื้อผ้าเก่าๆใส่ก็ได้มันไม่เป็นไรหรอกคือบางงานเราไม่จำเป็นต้องใหม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันก็คิดทบทวนว่า อืมก็เราควรจะประหยัดบ้างอะไร
พอเพียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตาม
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้คือเราคิดได้ตอนไหนเอ่ยเพิ่งคิดได้หลังจากที่ท่านพระองค์สวรรคตหรือ
รอยใช่ไหม
ชัดเจนตอนที่งานนี้ค่ะ
ว่า
แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าเราอะถือว่าประหยัดถ้าเทียบกับคนอื่น ๆ ที่เราเคยเจอมา
อืม
แต่พอเรามานั่งคิดว่าเราก็ประหยัดได้มากกว่าที่เคยเป็น ก็เลยคิดว่างั้นเราก็ต้องประหยัดอีก เพราะเราก็รู้สึกว่า มันมีคนอีกเยอะที่ว่าเขาจะไม่มีกินอะไร พอมาเห็นว่างานเนี้ย ทำให้เห็นว่าเออบ้านเรามีข้าวปลาอาหารที่อุดมสมบูรณ์คนอะน้อยมากที่จะขาดอาหารหรือไม่ได้ทาน แต่พอมองกลับไปที่ประเทศอื่นๆน่ะเราโชคดีแค่ไหนแล้วว่าเรายากจนแค่ไหนเราก็มีข้าวให้กิน ประเทศอื่นคือยากจนแล้วก็ยากกว่าเราคือปลูกข้าวก็ไม่ได้หาปลาก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันมีหลายอีกหลายประเทศที่แบบยากจนเราก็เลยรู้สึกว่า งั้นเราทำตรงที่นี้ที่เราทำได้ แล้วก็ค่อยมองออกไปว่าเราสามารถทำอะไรได้อีกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราเราได้เรียนรู้จากพระองค์ท่านเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้วยหลาย ๆ ทางอ่ะ คือท่านน่ะทำให้เราเห็นแบบใกล้ตัวที่สุดแล้ว เป็นคนที่ในประเทศที่เราเห็น แต่คนต่างประเทศที่เราเห็นก็มี
อืมอืม
เหมือนว่าเคยดูคลิปของน้องคนหนึ่งที่แบบอยู่อนุบาล แล้วแม่เขาเปิดคลิปแบบพวกแอฟริกาให้ดูอะค่ะ แล้วเขาเหมือนบอกว่าทำไมน้องๆเขาไม่ซื้อเต็นท์กันเพื่อกันยุงอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าน้องเขาก็ได้ทำโครงการแบบให้คนมาบริจาคเงิน แล้วก็ซื้อเต็นท์ให้กับพวกเด็กที่อยู่ในแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกโอ้เด็กเด็กตัวแค่เนี้ยยังคิดทำอะไรได้ แม้ว่าเขาแบบตั้งอยู่หน้าบ้านเขาอ่ะเขายังทำได้เลยทำไมเรา เออเราเราเราโตกว่าเขาเราน่าจะหาหนทางอะไรได้ได้เยอะกว่าเราควรแบบเออก็น้องก็เป็นจุดประกายอีกประกายหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าก็มีคนแบบนี้ในในโลกที่แบบเห็นคุณค่าของคนอื่น
อืม
เรารู้สึกเหมือนกันไหมว่าคือพระองค์ท่านน่ะเป็นตัวแทนของความดีในทุกๆด้านเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ หนูหนูรู้สึกว่าคงหาคนที่ ไงคะดีแบบท่านไม่ได้อ่ะใครจะว่าอะไรก็ไม่โกรธใครจะอะไรก็
อืม
คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงคือถ้าเป็นเราอ่ะคงจะแบบหูหน้าแดงควันออกหูอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านแบบ นิ่งสงบแล้วก็พยายามหาว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดอะไรแล้วพยายามแก้ไขทุกอย่าง จนไม่มีอะไรที่จะ ติเตียนท่านได้เลยไม่มีอะไรจุดไหนแบบที่ท่านบกพร่องในการ เป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเลย ก็เลยคิดว่าจะหาคนดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกก็คงยากมากใช่ค่ะ
อืม